คลิปนี้ จุกน้อยมีร้านขายปลาสวยงามย่านทุ่งสีกัน มาแนะนำครับ สวัสดีครับ จุกน้อย Channel ช่องสัพเพเหระ ก็ถ้าทางเจ้าของร้านนี้เนี่ยน่าจะเป็นทหารอากาศครับ ผมเห็นมีหมวก แล้วก็มีตุ๊กตานักบินด้วย นี่ครับ อาหารปลาทอง Boost All in One Deep Insect Insight เคนตะก็มีครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ในตลาดสวัสดิการต้นไม้กองทัพอากาศทุ่งสีกันนะครับ ชื่อร้าน Fish for Gift ร้านก็ค่อนข้างใหญ่โตกันเลยทีเดียวครับ เปรียบเทียบเป็นห้องแถวก็ประมาณ 4 ห้องได้ บังเอิญว่าผมเนี่ยมีธุระสำคัญมาทำแถวนี้พอดี พอเห็นร้านขายปลาสวยงามเนี่ยลืมทุกสิ่งทุกอย่างครับ พุ่งตรงไปหาก่อนทันที นี่ครับปลาไฮไลท์ ปลาอโลวาน่าทองมาเล สวยงามมากๆ ผมก็อาศัยช่วงที่เจ้าของร้านเนี่ยไม่อยู่ ถือโอกาสเข้ามาถ่ายคลิป พร้อมหยิบจับอุปกรณ์อาหารปลาต่างๆเนี่ยติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย ไม่ใช่ คือเจ้าของร้านเนี่ยเขาน่าจะกลัวกล้องครับ เห็นผมมาถ่ายเนี่ยก็คงไม่ได้อยากเข้ากล้อง ก็ลองเดินดูกันรอบๆเนาะ ร้านนี้มีปลาหลากหลายชนิด ปลาทองก็มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือก ริวกิ้นนี่ก็หน้าตาประมาณที่ผมแจกเพื่อนๆไปในกิจกรรมแจกปลาเมื่อคราวก่อนเลยนะครับ ราคาก็แอบแรงอยู่ แต่สวยครับ ก็ลองดูบรรยากาศรอบๆร้านครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ราคาไม่แพง อาจจะด้วยเป็นร้านค้าสวัสดิการด้วย หากเพื่อนๆอยู่แถวนี้นะครับ ทุ่งสีกัน สรงประภาดอนเมือง แวะมาชมมาดมมาดูกันได้ครับ แค่ค้นคำว่า Fish for Gift ใน Google Map ก็พามาถึงที่เลยครับ ก่อนจะช็อปน้องปลากลับบ้าน ตรงข้ามนี่เป็นร้านอาหารอีสาน ร้านดังย่านนี้ด้วยนะครับ ส้มตำเจ๊ไก่ อร่อยครับ ผมเองก็มากินเป็นประจำ แนะนำเลยครับ อร่อยทุกอย่าง ตกลงว่าจะมาแนะนำร้านขายปลาหรือร้านขายอาหารอีสาน เอาเป็นว่าไหนๆแวะมาแล้วก็มาโดนกันหน่อยเนาะ อร่อยเหาะแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชม จุกน้อย Channel สาระปลาสวยงาม